น้องให้ลาบอร่อยไหมคะลูกตีนอร่อยไหมคะ หนูใส่ถุงนิ้วค่ะ และถุงแขนหนึ่งข้าง ถุงถุงน่องสองข้างค่ะ ตีนหนูอร่อยมากเลย ดูชิมาชิมไหมชิมไหม ชิมไหมคะ ดูแม่ใจปีนตู้อีกละ เดี๋ยวแม่ใจจะโดนซ้อมอีกละ น้องมาดูน้องให้ลาบนี่ อืม ถ่ายวิดีโอไว้หน่อยเดี๋ยวแม่ถ่ายไปให้หนูดูตอนโต อย่า เขาหลับกันหมดแล้วหนูทำไมตื่นมา ก็เหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยมันก็ต้องมีตื่นมั่งหลับกันมั่ง จะหลับอะไรทั้งทุกคน ทั้งวัน มันก็ต้องเล่นมั่งตื่นมั่งอะไรมั่งใช่ไหมคะ อืมหนูน่ารักไหมคะแม่ใจเรามาเลี้ยงน้องปังน้องให้ลาบเร็ว น้องใจ ขึ้นไปทำไมบนตู้อ่ะฮะ เดี๋ยวแม่งจะโดนซ้อมล่ะ ดื้อไปอยู่วัดเลยปะ เอาไปอยู่วัดเลย ดื้อน่ะ ข้าวก็ก็เลือกกิน อาหารก็เลือกกินมีตั้งเยอะตั้งแยะมีไม่รู้กี่อย่าง แม่ใจในดื้อมากเลยแม่ใจแม่ใคร แม่น้องให้ลาบค่ะ แม่อย่าเอาพวกเราไปไว้วัดนะ หนูอยู่กับแม่ดีกว่าเนอะมีก้นส้มข้างหนึ่ง หนูอายุกี่วันคะ หนูเกิดวัน <coughs> หนูเกิดเมื่อวันที่ห้าค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่หนูอายุแค่สิบเก้าวันเองเลยดูตัวหนูชื่อเบลเริ่มเลย หนูเล่นกันเป็นแล้วนะตัวแค่นี้เอง อืม หนูน่ารักไหมคะ หนูเป็นเด็กยักษ์ค่ะหนูโตๆมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ อืมใครอยากได้หนูมั่งเอ่ยหนูน่ารักนะ อืม